วังนะ เฮ้ย เอาตบมือให้ด้วยดาดาเร็ว
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว
หายมืดแล้วน่ากลัวน่ากลัวออกดีกว่า
อยู่ไหน
หาเจอยังหา daddy เจอยัง
daddy อยู่ไหนนะ ระวังนะ
เจอยังลูก เจอยังคะ เจอยังลูก
ปิ๊งปิ๊งมาแอบดู daddy เร็ว daddy อยู่ไหน daddy อยู่ไหน
อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
daddy อยู่ไหน
หาเจอหาเจอหาเจอ หาเจอเร็วหาเจอเร็ว
daddy อยู่ไหนคะ ดู daddy เร็ว อ้าวอ้าวเอาขาไก่ให้กินเลย
อ้าว
อ้าวตบมือให้ด้วย เก่งค่ะ อะ kiss kiss ดาดาเร็ว kiss kiss ดาดาเร็ว kiss kiss ดาดายังคะ
โอ้ยใส่ไปทั้งอันเลย
ใส่ไปทั้งอันเลย
เดี๋ยวเขาทิ่มคอเหรอ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งมาแล้วมาแล้ว ปิ๊งมาดูเลยดาดาอยู่ไหนมาเร็ว
ดูดาดาอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  ทำไมลูกทำไมลูกทำไม
เล่นกับ daddy
ดาดาไปทำงานเหรอคะ
ดาดาไปทำงานแล้วค่ะ
ดาดาไปทำงานเหรอคะ งาน
จ๊ะเอ๋
ทำไมมาเจอต้อง
อืม
ยื่นขนมให้กิน
ไม่ได้
ไม่ได้
อะไรนะคะ
คืออะไร มาได้ อืม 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 อืม
อ้าว
หายมืดแล้วน่ากลัวน่ากลัวออกดีกว่า ปิดไฟค่ะใช
อ๋อไฟดับลูกไฟดับไฟ่ดับ ทำไมต้องกระซิบด้วย
ดีกว่าออกดีกว่าน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ไปนู่นแล้ว